วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมพูลวิลล่านะครับพื้นที่จะสอย 334 ตารางเมตรนะบ้านจะแบ่งเป็น 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำนะครับตรงนี้สามารถจอดได้ 4 คันเลยนะทุกคนห้องรับแขกขนาดใหญ่เลยนะครับ ceiling สูงถึง 2.8 เมตรนะจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ครับที่สามารถนั่งจิบไวน์ตรงนี้ได้เลย master bed จะใส่เตียง king size เลยนะครับ 6 ฟุตวิวด้านนอกก็จะเป็นธรรมชาตินะครับ sunset จะอยู่ด้านนี้นะ ตรงนี้เราจะ built-in ให้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเตียงต่างๆ แบบนี้คือเราบิวให้หมดแล้วนะ ที่สำคัญคือจะมี walk-in closet ขนาดใหญ่เลยนะครับ สีจะเป็นสี rose gold นะครับ ให้ความหรูหรา luxury มากๆครับทุกคน จะเป็นแบบ soft close ด้วยนะครับ เข้ามาด้านในตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนั่นเอง พาไปชมห้องนอนถัดไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ceiling สูงถึง 3 เมตรเลยนะครับ จะมีความสูงและโล่งโปร่งสบายมากๆครับทุกคน อันนี้ห้องนอนที่ 2 ครับ เข้ามากันเลย ห้องนอนที่2เราก็จะใช้เตียง king size bed เหมือนกันนะครับ จะเป็นขนาด 6 ฟุตเลยนะทุกคน walk-in closet จะอยู่ด้านซ้ายมือเลยนะครับ ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ที่สำคัญครับในห้องน้ำจะมี walk-in closet อีกตัวหนึ่งนะ เข้ามาด้านในตรงนี้ห้องน้ำจะกว้างมากๆ rain shower นะครับ ระบบทำน้ำร้อนน้ำอุ่นเรียบร้อยเลยครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องนอนที่ 3 ห้องนี้จะมีความพิเศษนะครับ ก็คือสามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำด้วยนะครับ ทุกคนด้านนี้ครับ ด้านล่างของเราจะเป็นสระว่ายน้ำนะ จะมองเห็นวิวสระว่ายน้ำตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็น walk-in closet ของห้องนี้นะครับ ก็จะเป็นสีแบบหรูหรานะครับ luxury นะครับ สไตล์ของที่นี่ก็คือมี walk-in closet ทุกห้องนะครับ กระจกแต่งตัวขนาดใหญ่แล้วก็เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนั่นเอง ห้องน้ำก็จะติดตั้งระบบ rain shower เรียบร้อยนะครับ ระบบน้ำร้อนด้วยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่ 4 นะครับ walk-in closet ก็จะมีไฟด้วยนะครับ แบบให้ความหรูหราก็จะเป็นเตียง king size เช่นกันครับ ขนาด 6 ฟุตเลยนะครับ มี built-in หัวเตียงเรียบร้อย garden ของตัวบ้านนะครับ ก็จะมีขนาดกว้างขวางนะครับ สามารถเดินไปที่สระว่ายน้ำได้นะครับ ทุกคนกระจกทุกตัวนะครับ จะเป็นระบบกรองแสงนะครับ ซึ่งสามารถกันแสง UV ที่เข้ามาในตัวบ้านได้นะครับ และที่สำคัญคือบ้านจะไม่ร้อนนะครับ ประหยัดแอร์ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยครับทุกคนทำเลดีมากๆครับทุกคนจะอยู่บริเวณทุ่งกลมตาลหมันนะครับ แล้วก็ไม่ไกลจากอ่างเก็บน้ำชากนอกนะครับ ที่สำคัญก็คือพูลวิลล่านะครับถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆครับ เราสามารถที่จะทำเป็นปล่อยเช่าได้นะครับ บ้านพูลวิลล่านะครับ ตอนนี้นะครับเป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรงมากๆนะครับในการลงทุนพัทยาเนี่ยถ้าคุณกำลังมองหาพูลวิลล่าสักหนึ่งหลังนะครับ บ้านหลังนี้คือคำตอบครับ